ขายเท่าใดล่ะพ่อ
ฮะ
ขายเท่าใดล่ะ
ขายคู่ที่สองสองพันห้าสองหมื่นห้า แม่กับตัวผู้ตัวแม่
ฮะ
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าแพ็คคู่
อืม แม่คู่
ครับ ถือตัวละ
ที่สองห้าร้อย
สิบสองห้าร้อยพี่น้อง ถูหน่อยครับรอครับตัวนี้ สูงสิประมาณร้อยยี่สิบ เจ็ด ร้อยยี่สิบห้าบวก ตัวแม่นี่
ตั้มเลยของคู่เลยไปแล้ว
ครับตัวแม่นี่ก็ สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าครับ เสาหาครับสองหมื่นห้าพอ หมอป่าเพิ่น ขายแล้วเพิ่นมานแล้ว
ขายสามตัวละ แล้วตัวละแล้วตัวละห้าร้อยเอาเนาะ
โอ้ขายสามตัวเลยบ่
นี่สามเลยเหลือสองตัวนี่
อืม ครับผม ว่าปู่
ความ
กินภาษาเรา
ขายเป็นไรขายเป็นไรหลายเป็นไรก่อนห้อยใส่
สี่พันสองครับเก้าสี่สองร้อย
สองหมื่นสี่ สองร้อย มันงัวซาวกว่าเด้อพี่น้อง
สาม
งัวสามปีเป็นพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์กับพ่อได้อยู่ เน็ตได้หยังมาบ่เน็ต
ง้อแม่นี่ครับแม่เดียว
โอ้ได้งัวงาม
หนึ่งงัวเนื้อ
แม่ แม่หัวโล้นนี่เป็นแม่นางบ่
แม่นางครับลูกเคฟ สามหนึ่ง
ลูกสามหนึ่ง สูงเท่าใดล่ะได้วัดบ่
ไปชิบร้อยสี่บ่ครับหรือจะได้
ประมาณเนาะร้อยสี่สิบ
ประมาณนี้แหละครับ
บวกลบครับพี่น้อง เครื่องดำ ครับ เฮ็ดเขามาเนาะนี่เนาะ อ่าผู้ใดมักสายหัวลุ่นๆครับแต่ว่าเป็นเพชรมา
ใบมันก็มีตัว
โอ้เอกสารกันยังอยู่ ครับ
นี่ดิ
นี่เนาะ
ใบเพิ่น
ครับเอกสารลูกเจ้า เอฟสามหนึ่งอ่ะ เปิดเท่าไรล่ะงองาม
สองหมื่นสี่ครับ
เศร้าสี่
ครับผม
โอ้แต่มันพอเอาไปเลี้ยงพี่น้องเอ้ยลูกเอฟสามหนึ่ง
แข้งขาดี
ครับ แข้งขาดีเล็บสวยประกันตำนี้ให้
ครับผม
ครับโบด
จะคอยห่างหน่อยจังไหม
โบดครบเครื่องอยู่พี่น้อง สองหมื่นสี่เนาะ
ครับผม
นี่ตัวเดียวบ่
มีตัวเดียวแล้วครับตัวนั้นบดไปลงมาดอกงัวเนื้อนะ
ครับครับอ่ะเปิดโทรละ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดหอยเน็ตวาลิตเนาะ
หอยเน็ตครับ
อ่ะอยากได้ลูกเคฟสามหนึ่งไปไว้เฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกกระโทรมาเนาะ
ครับผม
ครับผมอ่ะขอบคุณครับ ฝากพี่น้องครับผม อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องเอ่อ YouTube สบายใจฟาร์มอยู่พี่น้องมื้อนี้ พาพี่พี่น้องมาอยู่สนามนางัวครับพี่น้อง ตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผมทุกมื้อวันอาทิตย์ครับพี่น้องมาพบมาพ้อกันได้ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สิบสองครับ
แต่สองพันเขาให้ยังบ่ขายดอก สามพันหาสิบสามห้าร้อย
มือนี่วันอาทิตย์ครับพี่น้องวันอาทิตย์ที่สิบสอง พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ๋อเบิ่งแล้วก็ขอกำลังใจครับพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มครับพี่น้อง
มันกำไรกันเลย
การกำไรแล้ว
นั่น ได้แล้วกำไรมือนี่
ได้ร้อยหนึ่งอ่ะเดี๋ยวไป
ได้ร้อยหนึ่งแล้วโอ้หัวยุ่มๆได้เงินร้อยแล้ว
ได้ร้อยหนึ่งอ่ะเดี๋ยวไปเลย
ใครก็ขาดอยู่ดอกได้ร้อยก็ได้ ได้ยังมาบ่มือนี่
ใครบอก
ครับ ข้างหน้านี่บ่
ครับนี่เรียกตัวนี้
แม่ลูกเท่าไหร่ล่ะแม่ลูก
ครับห้องเขาหาเนาะ
สาวหาโอ้แม่หัวโล้นอย่างคักพี่น้อง ลูกโตผู้ แม่นี่สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าครับ ลูกผู้ ห้องว่าตีสาวหา ต่อได้วันเถอะ โอ้ยบังงัวคมสาวหาพี่น้อง ยังต่อได้อีกอยู่ อ่ะ แม่จำปานี่ก็แม่นบ่ เท่าไรแม่จำปานี่ หมื่นสี่เนาะ ตัวนี้สูงก็สิประมาณ ร้อยยี่สิบห้าบวกครับตัวนี้ น้องอม เอาแม่นางครับพี่น้อง สิบสี่กับ สองหมื่นห้า ลูกตัวผู้ครับลูก โครงสร้างดีอยู่พี่น้องตัวนี้ มีเบอร์โทรอยู่บ่บัดนี้พ่อใหญ่เนี่ย
บอกให้แน่เลย
ไม่เคย
ไปโทรหาน่ะ
เอา
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สามสามสี่
สามสามสี่
เจ็ดหนึ่งสามสาม
เจ็ดหนึ่งสามสาม
พ่อใหญ่เนี่ยโทรมาโลด
พ่อใหญ่เนี่ยเนาะเจริญศิลป์ครับผม
ครับ ครับผม
มันหยังกินหยังคือเฮ็ดหน้าคือสิให้แท้
กินเราครับ
ห่วย ว่ามันสิแซ่บ
ยังอยากอยู่เนาะหน้านี้หน้านี้ก็ได้โอ้ย
หานี้หนายิงทั้งกินแต่ว่าก็มัก
เอาหัวหน้ามันเขาก็ซื้อเรา
เอาเอาฝากพี่น้องครับผม เฉลี่ยไปเนาะครับเนาะนี่เนาะ ของคุณประยูบ่ ครับ เลมันครับ ผูใหญ่ กับเฉลี่ยตัวหนึ่งแต่ว่าบ่เห็นเจ้าของเพิ่นครับตัวนี้พี่น้อง โอ้ผู หลายครับผูน้อย
มีแต่งัวผูครับมื้อนี้มีแต่งัวผู
ของเจ้าบ่
ครับ
ตัวใหญ่เท่าไหร่ล่ะตัวใหญ่
เปิดไปสองหมื่นสามนะ
สาวสาม
ครับ
สองหมื่นสามสูงก็สิบ
ต่อได้อีก
ครับ สูงก็สิประมาณ ไทยร้อยสามเจ็ดสามแปดอยู่พี่น้อง
มึงจะฟอกขายไงถ้าต้มตัว
สองหมื่นสาม
ขายเราบอก คือคือกันกับผู้ใหญ่บ้านที่
<laughs> เซลกัน อ่ะ ผู้น้อยเท่าไหร่ผู้น้อย
แปดพันหาครับนี่
แปดพัน
แมน
แปดพันห้า
แมน
โอ้ โอ้ สองพ่อใหญ่นี่
ได้ละแปดพันหา
สูงสิประมาณร้อยยี่อยู่พี่น้อง ต่อได้ปะครับตัวนี้
ต่อได้อยู่ครับ
ต่อได้อยู่เนาะ โอ้ เบิ่งงัวแปดพันเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้จะมันถือกเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะทั้งพุ่นแมนบ่
อ๋อครับมีตัวนี้แหละ
มีสามตัวเนาะ
สามตัวนี้แหละครับ
เอาเบอร์โทรไปเนี่ย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
ศูนย์แปดสองหนึ่ง
ยังก็เหรอ
ศูนย์แปดสองหนึ่ง
ศูนย์แปดสองหนึ่งหอยโรดดงเย็นเนาะ
ครับ หอยโรดดงเย็นครับ
อ่ะได้สายเนื้อสายขุนมากมือนี่
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับผมครับฝากหอยโรดครับพี่น้อง โอ้มึงงัวแปดพันพี่น้องเอ้ยแปดพันห้า <laughs> โอ้ โคมนี่ก็ลูก ทรงลูกโก้เถอะพี่น้องนี่ ลูกตัวแม่ แม่ใหญ่ครับ
แล้วลูกก็ให้สิบเจ็ดนะนะ
พี่น้องคนกำลังมาเบิ่งของห้อย
ลูกแม่บ่เพื่อนลูกแม่บ่
ห้อยวินบ่
สี่หมื่นสองไม่ลูก
เปิดไว้สี่หมื่นสองบ่ ครับ ใส่เราไปทางใดล่ะลูกเพิ่น ครับ ลูกลูกตัวแม่เนาะ
ลูกแม่
สิประมาณลูก
แม่ขึ้นเลยล่ะแต่ว่าไม่ได้ผสม
ครับสิประมาณลูกที่สามนี่แหละ สูงก็สิประมาณร้อยสี่สิบบวก
ที่ไหนแล้ว
เปิดอยู่สี่สิบ
สี่หมื่นสองครับ
สองต่อได้เนาะครับเนาะ
ต่อได้
อ่ะเบอร์โทรไปเนี่ยครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าหก
เก้าหก
สามหนึ่งศูนย์สี่สี่
สามหนึ่งศูนย์สี่สี่ หอยวินสว่างแดนดินครับผมเอาเดี๋ยวผมสิย่างไปเบิ่งลูกคนอีกจังไงกันนะ
เพิ่นลูก
พูด ไป
เพิ่นเล่นอยู่
หาหมองกันขาย ตัวเฮ็ดตัวอยู่พี่พี่น้อง นี่ อ่ะลูกตัวแม่เพิ่นเด้อพี่น้องนี่ ไปซะแม่ไปหาแม่ให้ว่านางเด่นหยังอยู่พี่
ราคาค่ะ
หนาตึบครับแดงจึงครึ่ง ครับ ติดด่างจักหน่อยครับ ฮะ โอ้ตัวนี้เพิ่น อันเป็นโคมครับโคมหุ่นแม่เพิ่นแม่ใหญ่ๆอยู่กลางสนามพุ่น นี่ ติดด่างจักหน่อยครับแต่ว่าหนาแดงคักครับตัวนี้ สี่หมื่นสองครับอ่ะ เพิ่นเปิดไว้สี่หมื่นสอง โคมลูกตัวแม่ นี่ของเจ้าของเพิ่น
คันบ่ซื้อน่ะคนบ่เก่ง
ไปแลกที่ไปแลกเขาพักเสียนที่นั่งก่อนก็ได้
เอิ้นทั้งนี้เอิ้นสิบเจ็ด
จ้า
แม่นาง
สิบเจ็ดแม่นาง
แดงเก่งครึ่ง
เออ
สูงก็สิประมาณร้อย ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่พี่น้องเครื่องดำต่อได้เนาะครับเนาะสิบเจ็ด
จ้าต่อได้
ครับ มีเบอร์โทรไหมครับฝากไว้เนี่ย
มีอยู่จ้า
ฝากนะครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สองศูนย์สอง
สองศูนย์สอง
สามเก้าเจ็ดศูนย์
สามเก้าเจ็ดศูนย์
จ้ะแม่นางจ้ะ
แม่นางอยู่ทั้งใดครับบ้าน
บ้านน้อยร้อยเอ็ดจ้ะ
ร้อยเอ็ด
นิคมน้ำอุ่น
เหรอ
นิคมน้ำอุ่นบ้านน้อยร้อยเอ็ด
โอ้นึกนึกว่ามันอยู่ร้อยเอ็ด
บ่จ้ะ
ซื้อบ้าน
จ้า
เออบ้านน้อยร้อยเอ็ดทางนิคมน้ำอูนเนาะใกล้ๆนี่
จ้า จ้า
อ่ะมีตัวเดียวเนาะ
จ้า
เอาขอบคุณหลายๆครับผม
จ้าจ้า
หมื่นเจ็ดครับพี่น้อง
จ้า
งัวงามเพิ่นแดงจึงเครื่องเครื่องดำ
ไปขึ้นรถลูกขึ้นรถ
ไป
เออ
โอ้หูปันยังพี่น้องขึ้นรถปั๊บแป๊บรถ
ไปขึ้นรถลูก ไปไปไป
ลูก
ลูกแรก
ตัวผู้หรือตัวแม่
ลูกตัวแม่หนาดี
ลูกตัวแม่
ลูกมีใบอยู่แต่ว่าเขาจะหาไ่เห็น
ลูกแรกลูกตัวเมีย
เออ
ลูกสีหยังล่ะฮั่นสี
สีโบดโบด
ลูกเท้าโบด
จักมันสมพอไดบ่นี่
ครับ
มีใบอยู่เขาจะหาไ่เห็น
แม่นี่ใหญ่ครับครับพี่น้องสูงร้อยสี่สิบกว่า
ได้แม่ลูกครับ ฮะ สามหมื่นเจ็ด
เปิดสามหมื่นเจ็ด
ครับ
แม่ไปจังไดท้องว่าง
ฮะ
แม่ท้องว่าง
ว่างว่างนะครับถ้าเราสมหรอก
ครับ
มันยังกินนมอยู่นี่แหม
ครับ
ลูกมันแหนนมครับมันเด็กของกี้นี่สองตัวเนาะกินนมมัน สองตัวกินนมมันไปเห็นบอกเหมือนกัน
นี่ เครื่องอมพี่น้อง ลูก
เครื่องผม
ลูกลูกทรงลูกหนาครับตัวนี้ลูกตัวแม่
มื้อนี้บ่ขายแพงดอกมื้อนี้มื้อน่ะเขาให้ห้าสิบห้ามื้อนี้สิขายสี่สิบห้า
มือนั่นขายหาอันเขาสิให้หาสิบห้าพอปล่อย <laughs> สิมาปล่อยสี่สิบห้า พอพัน
มื้อนี้มันถูกเนาะราคามันลงมากเลยขาย
สีแดงมุมบักตัน สูงเท่าไรให้วนในวัดเพิ่นบ่พอนี่
ร้อยสี่สิบอยู่หรอครับ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบขึ้น
บวกจักหน่อยอาจจะมีบวกอยู่พี่น้อง อายุได้หลายปานใดห้อยวนตัวนี้ สองปีกว่าบ่
มันทันละฮอดครับ
ยังวันหอด
เออคอยซื้อไปตอนนั้นจะเห็นอยู่บ่ที่เจ้าลงตอนนั้น
โอ้
เมื่อแรกเขาให้หาสิบหาเมียข่อยบ่ให้ขาย
ปี ครับ
บาทนี้ข่อยได้งวดตัวใหม่แล้ว
ครับ
ยังงามกว่าตัวนี้อีกบาทนี่
ครับ ลูกลูกยังหูจักพอคนบ่ตัวนี้
ลูกซีไว้เจ้าของอันเพราะแม่มันอยู่น้ำมันพญเกี่ยวนี่
สิว่าหยังศูนย์เก้าหกหรือหยัง
ซีไว้ศูนย์กับหก
ศูนย์เก้าหก
ครับ
โอ้เอาผู้ใดอยากได้ลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกไปเฮ็ดพอพันธุ์ครับพี่น้อง
มันอ่อนอยู่มัน
ยังบ่ทันเป็นงานวันเถาะ
บัวเขาจะเป็นงานแต่ว่า
ครับ ฮู้เนาะเดี๋ยวเบิ่ง
หูครับหูนิสัยดี
ครับเบิ่งทรงงัวครับ
หู
แข้งขา ดีเล็บใหญ่ไข่ดำ
มันยังอ่อนอยู่นะ
ครับ
แต่ตัว
โล้นโล้นธรรมชาติบ่เนี่ย
เขาจะเฮ็ดเขาเฮ็ดเขา
หรือเฮ็ดเขามาเฮ็ดเขาเนาะ ครับ
เมื่อนั้นให้คอนแกนให้ให้มันจ่ายหาสิบหาให้ไปส่งให้ค่ารถของขั้น
ครับ อืมบ่ไป
ส่ง
เสียดาย
บ่เสียดายดอกเพราะว่าหันข่อย เนี่ยข่อยเอาไว้ว่าสิไว้คุ้มฝูงบันข่อยได้มา สี่โตห้าโตเลย
พลาด
ว่าเถอะข่อย
ครับ
มันสมตัวเดียวมันขึ้นมือละสามตัวเนาะ
อืม
มันก็มีไอ้ตัวงัว
เอาบ่ทันแล้วว่าติ
มันจอยขันมันขึ้นโค้มมือละสามสองตัวสามตัวงัวมันหันหลายตัวเนาะอันนี้มันขึ้นมือละสามตัวงัวอยู่คอกข่อยนะ
ไอ้ ครับตัว
ช่วงมันขึ้นน่ะ
ตัวนี้มันบ่ทันเป็นงาน แม่นบ่
เริ่มกำลังสิหัดไว้ยังไง
ครับกำลังหัด
เออมันขึ้นซ่า
อ่า อืม
มันขึ้นขันคุ้มพุงน่ะขันเขาปล่อยง่วงบ่หลายเนี่ยใครอยู่
ครับ
ง่วงข่อยมันลอยพุ่นเนาะ
ปาด หัวลอยตัว โอ
ข่อยย่านอยู่หั่นเดี๋ยวนี้มันบ่หลายดอกยังเจ็ดสิบเนี่ยเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ย
้ เอา ครับ เอาเอาไปปล่อยไปจังใด
ปล่อยเกาะ
มีมีหม่องปล่อย
ปล่อยเคลื่อนน้ำอุ่น
โอ้มีเกาะอยู่เขื่อนน้ำบูนครับ
ปล่อยอยู่เคลื่อนน้ำอุ่น
ครับ
ปล่อยคุ้มฝูงขันมันหน่อยตัวงัวเถิกหน่อยตัวเนี่ยมันสินี่เพราะว่ามันขึ้นมือละสามตัวมันสิจอย
จอย เออมันจอยมันโซ่เลยงัวผู <laughs> เอาตัวนี้เปิดอยู่เท่าใดก่อน
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าต่อได้เนาะ
มันได้เว้าแล้วสี่สิบห้าแล้ว
ครับ
ต่อได้นิดหน่อย
อ่ะ เบอร์โทร
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสี่สาม
หกสี่สาม
ห้าแปดแปดเจ็ด
ห้าแปดแปดเจ็ด หอยวนเนาะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆหอยวนครับ อ่ะฝากพอพันครับลูกสิบศูนย์เก้าหก ไป ดูแลจักหน่อยอ่ะกับโคมลูกโตแม่ครับ มันกล้วยด่างกันนะพี่น้อง ลูกตัวแม่ตัวนี้ สะดือสะดือจุนบ่ได้เฮ้ย
สะดือมันไกล
สะดือจุนเป็นแต่เกิดบ่
เป็นถ้าเกิด
ครับ แต่ว่าลูกตัวแม่ครับงามครับ พอพื้นโครงสร้างครับ กล้ามเนื้อครับ อืมผสมอย่างมาบุนี่พี่น้องติดดัง กล้วยด่างครับ นั่งหน่อยตัวนี้ ลูกตัวแม่ แม่สี กาบไรบ่ฮะเลื่อนแบบนี้
สี เทาสีจำปา
สีจำปาครับสีจำปาสีกาบไรประมาณนี้แหละพี่น้อง ตัวแม่แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกครับ ตื่นครับ ตกใจยังบ่นี่ <laughs> ถีบปั๊บโลด <laughs> เอาเดี๋ยวสิถามพ่อแพงเบิ่งเพิ่นเปิดเท่าใด นี่เบิ่งแม่เพิ่นคักๆครับ สูงร้อยสี่สิบกว่าแม่ใหญ่อยู่ครับนี่ เปิดเท่าใดพ่อแพง
เปิดสามสิบสอง
สามหมื่นสอง แม่ท้องว่างบ่
แม่ทับบ่หันได้ทำหรอกอยู่
บ่ทันผ่านรอบเนาะทับทับหยังมา
ทับตัวทับตัวบัด
ทับตัวเนาะเอา
ตัวนี้มันยังทับหลอดนี่
ครับไปรุ่นเอา
ตัวนี้มีใบมีหลอดพร้อมมีใบเกิดพร้อมตัวนี้
โอ้ ลูกหยังล่ะครับนี่ตัวนี้
ลูกบักนี่หยัง
ลูกใบลูกหลอด
ก้ามบักก้ามปูบ่
ของก้ามปูฟาร์ม
อืมของก้ามปูฟาร์ม
หยังสติงเล่บ่หรือหยัง
จังมันยังใบมัน
ลายๆดังๆ ครับอ๋อเดี๋ยวไปเบิ่งให้พ่อแปงเพิ่นเบิ่งใบ
จักลูกหยังแล้วมันไล่ซี่ไล่
ครับ
แต่เขาเขาก็ว่าซี่ไล่เลยเหรอ
อ่าเพิ่นยังบ่ออกบอกสีลายหรือบ่
ครับคือหยังบ่ออกก็บอกซี่ไล่
ช่วงหนึ่ง <laughs>
ไล่ๆกับซี่ไล่แต่เก่า
ครับ ลูกพ่อพันธุ์ดังๆเนี่ยมันเป็นอย่างมันมักติดดัง <laughs> บ่
เดี๋ยวไปเอามันไปขึ้นรถก่อน
เอาเดี๋ยวถามเบิ่งเอ่อ งัวมาแฝงโอ้ มันอยากหวงลูกจังหน่อยอยู่บ่พี่น้องนี่
หายแล้ว
โอ้แตกน้ำกันยาบๆปะนี่ ฮะ เอาไขประตูรถบ่ได้แต่ว่าลูกใบลูกหลอดอยู่เนาะ
ปูบ้ามละเอิ้นเขามากล้าปูละ
ครับ เปิดเท่าไหร่พ่อแพง
เปิดสามสิบสอง
สามหมื่นสอง
ต่อได้
ฮะ มีโคมเดียวบ่มื้อนี้ เอ่อ
ฮะ ตัวละร้อยว่าเขาเก็บขึ้นเรื่อยบ่
ทั้งนี้
จะมาแล้วเนี่ย จะเศร้ามา ไปตัวละร้อย
ฮะ
โอ้ตัวละห้าสิบกับแม่นตัว
สาม สิบโอ้ว่าสันเนี่ย
แม่นอยู่
โอ้
ตัวนี้เศร้าหาตัวนี้ก็เศร้าหา
ลายละสาวหาเป็น
ตัวนี้แม่สาวว่าหันทับตัวนี้แม่
แม่แม่นางใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ
ตัวนี้พวกเนี่ยพวกก็ทายแขวดิ
ตัวนี้แม่นางใหญ่เขาก็ทายแขวพร้อมทับมันเถาะ
พวกเนี่ย ความทับ
สูงสี่ร้อยสี่สิบกว่าตัวนี้งัวเนื้อ
พวกเนี่ยตัวนี้
สูงสิประมาณร้อยสี่สิบอยู่เปิดเปิดเท่าไหร่เกาะ
เปิดเศร้าหาได้
ซ้ำกันเนาะเศร้าหา เอ๋อเบอร์โทรไปนะครับผม
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่
ศูนย์สองศูนย์สี่
ศูนย์สองศูนย์สี่
พ่อแผงหนองหลวงสว่างแดนดิน
ครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับพอแฟงอ่ะ
ครับ โอ้ท่าน ช่วยแข็งอยู่บ่พวกมึง
แข็ง
หลายปันไดละห้อยก้มลูกตัวแม่ สาวสามเปิดเนาะ
เอาบ่มีคนซื้อสิเอาไว้ให้หยัง
แม่ดำ ลูกเผือกลูกตัวแม่ครับ ลูก
ขี่ล่นล่นแล้ว
อยู่ประมาณลูกที่สองครับ
คือบ่ขี่ใส่ไปเพื่อ
แม่ก็จะสูงอยู่ประมาณร้อย โอ้วัดละบ่ ร้อยสามสิบสอง
มีแต่ละเม็ดเด้พ่อค้า
เปิดอยู่เศร้าสาม
ครับ
ต่อได้เอาเบอร์โทรไปนะหอย
ครับ ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ด
ห้าเจ็ดสามเจ็ดครับ
ห้าเจ็ดสามเจ็ดห้อย
ห้อยมาดครับ
ห้อยมาดเนาะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับห้อย
ครับครับ
อ่ะฝากลูกตัวแม่ครับแต่ว่าเป็นลูกเผือกเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ลูกเผือกเข้าไปไว้คอกครับพี่น้องสามสิบเอ่อเศร้าสามครับพี่น้อง อ๋อก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมมาพบมาพ้อกันได้ทุกวันอาทิตย์ครับสนามบ้านนางัวครับพี่น้องตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับผม อ๋อสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ